สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ พามาดูตลาดนัดไทยลาวนะครับ ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะ นานละไม่ได้มารีวิวตลาดนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเนี่ยนะจะเข้ามาขายของกันนะฮะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับ สามารถข้ามด่านตรงนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้คือตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะ มันก็ทำให้ด่านเนี่ย ปิดไป เหตุผลก็ จากที่สอบถามก็คือว่า สัมปทานทางฝั่งสปป.ลาวนะฮะ ยังเหมือนกับว่ามีปัญหากันนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เปิด ส่วนฝั่งไทยเราก็เปิดได้ปกตินะครับ ผมพามาดูนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าโป๊ะใช่ไหม นะแต่ก่อนเนี่ยคือเราข้ามจากด่านนี้นะ เราข้ามจากตรงนี้แล้วเราก็ไปทางนู้นนะเออ นั่นคือฝั่งเราอยู่นู้นโอ้อยู่นี่นี่เห็นไหมอยู่นู่น นะ วันนี้น้ำขึ้นสูงนะฮะแต่ว่าดูจากเอ่อรอยหญ้าแล้ว ลดลงไปนิดนึงแล้วนะนะลดไปหน่อยนะครับ นี่ นะครับเห็นไหม นะฮะตรงนั้นอ่ะ มันขึ้นมาสูงถึงตรงเนี้ยแต่ที่มันเป็นกองมีขยะขยะอยู่นะอันนี้ลดลงลดลงแล้วนะครับ อ่าขึ้นไวแล้วก็ อ่าลดลงไวนะฮะ สามวันที่แล้วนะขึ้นมานะครับ แต่ก่อนข้ามมาเนี่ยนะฮะ อ่าพี่น้องเราจะต้องมา อยู่ เอ่ออยู่จุดตรงจุดนี้นะครับ นะเอกสารต่างๆผ่านแดน นะฮะก็จะต้องมาทำตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็น่าเสียดาย นะครับที่ว่าตรงนี้ถูกยกเลิกไปนะ ก็เลยต้องไปข้ามที่จุดตลาดนัดไทยลาวเปงจานนะครับ <coughs> ซึ่งอยู่ห่างจากนี้ไปอีก สามสิบกว่าโลไปทางนู้นนะทุกคน วันนี้ก็พามาเดินดูตลาดนะฮะคนเยอะนะวันนี้ ตลาดที่นี่ก็ยิ่งสายคนยิ่งเยอะนะเพราะคนจะมาช่วงสายๆนะวันนี้แดดร้อนมากด้วย นะฮะ ของกินของขายของใช้โอ้เยอะแยะมากมายนะทุกคนนะครับ นะใครที่มาแถวนี้นะครับแล้วก็อยากจะมา แวะพักนะอยากจะมาเที่ยว นะที่อำเภอโพนพิสัยก็ นะอย่าให้มาเจอกับตลาดตอน ตลาดนัดก็จะต้องเป็นวันอังคารกับวันเสาร์นะครับ ทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงพญานาคตรงนี้นะอ่าเมื่อเมื่อคืนนะ ผมมาถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยเขามาทำเป็นแบบว่าให้มันลอด โอ้เนี่ยเขาจะทำให้แบบสามารถที่จะลอดได้ด้วยนะเนี่ย นะ เหมือนวัดไทยอ่ะนะ นี่ วัดไทยเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะมันสามารถที่จะลอดถ้ำพญานาคได้นะอันเนี้ยผมเห็นประตูเขาทำตรงนี้นะครับนะเขากั้นเอาไว้ก็คงไม่ได้เข้าไปนะทุกคนเหมือนเขาทำไว้เพื่อที่จะเดินลอด ถ้ำพญานาคนะครับ เออก็เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะฮะของอำเภอโพนพิสัย นะฮะถ้ามาที่นี่นะทุกคน อันนี้อันนี้พื้นปูนก็เพิ่งจะ อ่า เทใหม่ทำใหม่นะเนี่ยแต่ก่อนมันก็เป็นปูนพื้นปูนอันนี้นะ เออ เมื่อคืนมานะผมถึงรู้ว่าโอ้เขาทำใหม่นะครับทุกคนนะ จุดนี้เนี่ยฝั่งนู้นผมไม่ได้เดินไปนะอ่าผมไม่ได้เดินไปก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับนะ ที่เป็นเศียรพญานาคตรงนั้นน่ะนั่นคือวัดไทยนะวัดไทยก็จะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของอำเภอโพนพิสัยเนาะตรงนั้นก็ท่านมาก็ สามารถที่จะเข้าไปนะครับเป็นถ้ำพญานาคนะลอดถ้ำได้นะผมรีวิวไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดใหม่ที่เขาทำมานะครับ นะ ตรงนี้เนี่ยนะฮะทุกๆปีเนี่ยเวลาเขาทำพิธีอะไรอย่างเช่นจะออกพรรษาเงี้ยเขาก็จะทำพิธีตรงนี้นะครับส่วนจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะครับก็จะต้องเลยนู่นต้นไม้ใหญ่ๆนู่นนะครับนะตรงนั้นนะมันจะมีลานอีกนะยาวเป็นกิโลเลยนะทุกคนนะฮะอันนั้นก็ไว้จัดกิจกรรมนะฮะ ก็โอเคไปดูตลาดต่อ เช้านี้ลมหนาวก็เริ่มมานะครับแต่ว่าสายมาเนี่ยโอ้โหร้อนมาก นะฮะ อาหารแห้งอาหารสดนะฮะ โอ้สารพัดเลยนะฮะ โอ้โหเขาไม่เขาไม่แสบตาเหรอ นะผมใส่แว่นนะผมยังแสบตาเลยนะเต้นสีแดงคู่กับหมูกับเนื้อหมูสีแดงๆนะ อันนี้ขายอะไรอาหารทะเลกุ้งตัวใหญ่ๆโอ้โห นี่นี่นี่โอ้โห นะ ผมไม่ค่อยชอบกินนะ กุ้งนี่อยากกินอยู่แต่ขี้เกียจแกะ <laughs> นะ อาหารจากจีนก็มีนะเป็นตัวอักษรจีนในภาษาจีนเนี่ยทุกคน คืออะไรอะเนี่ย ฮะเนี่ยคืออะไรดูดิ ไม่รู้คืออะไร อืมผัดไทยน่ากินมาก อ่ะ อันนี้ไก่ทอดเนื้อทอดต่างๆ อุ้ยคนเนี่ย เยอะจริงๆวันนี้คนดูดูดู เยอะแยะเยอะแยะวันนี้นะ อ่า อ่าเหลือเหลืออยู่สี่เดี๋ยวมาเอาใหม่ครับ อืม ไอเราก็ พกแบงค์พันมานะทุกคน ตอนแรกกะว่าจะเข้าเซเว่นซะก่อน อันนี้ไม่เข้าไม่ไม่กล้าซื้อของเลยเกรงใจด้วย นะจริงๆนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารสดอาหารป่าอะไรพวกนี้ก็มีนะ นะ หน่อไม้ใช่ช่วงนี้ เนี่ยประมาณนี้ทุกคนนะ อันนี้ก็ขายพวกเอ่อเม็ดผักต่างๆนะ ช่วงนี้ไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาหลงปลูกผักนะฮะต่างๆก็เม็ดผักก็จะขายได้นะครับที่ร้านผมก็ขายนะทุกคน ปลาทูตัวใหญ่ๆนะฮะดู อืม
นี่แหละจักตัวตัวหนึ่งบ่ เอาจักตัวสองบ่
อืมของกินอาหารการกินเยอะแยะเหมือนกันครับโซนนู้นไปก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับนะแล้วก็โซนที่ผมไม่ได้พาไปด้านหลังเนี่ย นะก็จะเป็นเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้ไปก็จะเป็นเสื้อผ้านะ เดี๋ยวจะวนกลับแล้วนะครับนะ ก็ พาทุกท่านมาดูประมาณนี้นะ อันนี้ก็อาหารทะเลอาหารแห้งนะ
มีแต่ยาเหลืองไม่ใช่เหรอ
ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ตลาดนัดนะครับ ไทยลาวโพนพิสัยหนองคายนะครับ นะ ใครแวะไปผ่านมาแถวนี้นะ ตรงกับวันอังคารกับวันเสาร์ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ทุกคน โอเคนะฮะทุกคนสำหรับผมกลับแล้วนะครับนะ กลับแล้วนะ นะฮะตอนกลางคืนเอาวันนี้กลางวันนะผมจะพา ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ แต่รถก็จะเยอะๆหน่อยนะฮะกลางวันนะครับ แต่ว่าเป็นรถตอนนี้ก็เขาให้เข้ามาแค่เลนเดียวนะ อ่า ร้านค้าบางร้านก็ยังไม่เปิดตอนนี้นะครับ แต่ส่วนมากเปิดแล้วนะ กลางวันก็แดดร้อนนะก็ยังไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่นะครับ ต้องช่วงเย็นๆนะช่วงเย็นๆนี่ถึงจะน่าเดินนะครับนี่กลางวันก็ประมาณนี้นะครับนะ อู้แดดร้อนมากทุกคนเลย นะฮะ ตอนเช้าลมพัดมาเย็นๆนะฮะ เย็นๆแบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นลมหนาวมาจากทางจีนนะนะ อ่าแต่ว่าเหมือน มันก็ยังไม่หนาวมากหนาวจริงๆนะเออ แต่มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละนะครับหลังจาก เอ่อหน้าฝนนะครับ ที่นี่อำเภอโพนพิสัยนะทุกคนนะครับนะ บรรยากาศนะฮะช่วงที่มีงานออกพรรษาก็ประมาณนี้นะครับนะ มีร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่งนะครับของจังหวัดหนองคายและอำเภอโพนพิสัยนะครับ นะ อำเภออยู่นี่นะตัวอำเภอนะครับนะตัวอำเภอศูนย์ราชการอยู่ตรงนี้อำเภอเนี่ย อู้ไปไปไป นะฮะรถตรงรถติดครับ นะ นี่ขณะวันเสาร์นะไม่ใช่วันมีมีงานนะถ้าวันมีงานนี่ บอกเลยเดินมานะครับนะถ้าท่านมางานนะครับวันออกพรรษาเนี่ยนะ จอดรถไว้ข้างนอกข้างนอกเลยแล้วเดินเข้ามาสะดวกสบายที่สุดนะครับ โอเคนะฮะทุกคนนี่ หลุดออกมาได้แล้วนะ เดี๋ยววันงานเนี่ยนะเขาจะไม่ให้รถเข้ามาตรงนี้นะครับ เขาก็จะมากั้นตรงนี้นะครับทุกคนสามแยกเนี้ยนะ